สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่องมดมัมวาวนะคะ ในคลิปนี้พี่มดจะมาพูดคุยข่าวสาร Immigration ในส่วนของ BBB หรือ Build Back Better Act นะคะที่ทำผ่าน process ของ Reconciliation bill ซึ่งเมื่อประมาณ สอง อาทิตย์ที่แล้วได้ผ่านโหวตนะคะคือทาง House นะคะสส ได้ผ่านร่างกฎหมาย BBB ออกมาแล้ว และณตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนของทาง Senate นะคะก็คือสวกำลังพิจารณาอยู่นะคะ ซึ่งเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคมที่ผ่านมานี้นะคะ ทางสวได้นำเสนอร่างนี้ proposal proposal นี้ BBB ให้กับทางคุณอลิซาเบธแมคโดนัลล์ซึ่งเธอเป็น Senate Parliamentarian นะคะ ในการรีวิวร่างกฎหมาย BBB ตัวนี้ ซึ่งมันก็เป็นสัญญาณที่ดีเพราะว่าเธอไม่ได้ปฏิเสธ Plan C แต่ทีนี้นะคะ ในส่วนของ Plan C เนี่ยนะคะ ใครหลายคนอาจจะทราบแล้วนะคะว่า Plan C ก็คือ Parole ซึ่ง Parole ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเป็นการเป็นเป็นร่างกฎหมายที่จะช่วยเหลือโรบินฮูดให้ protection ก็คือว่าไม่ให้ถูก deport ออกนอกประเทศ และนอกจากนี้ก็ยังให้ work permit ในการทำงานในประเทศสหรัฐอเมริกาได้นะคะ ซึ่งใครก็ตามที่เข้ามายังมาอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยนะคะก็ก็จะมีสิทธิ์ที่จะเรียกว่าอยู่ในส่วนของ Plan C ตัวนี้อ่ะทีนี้สิ่งที่พี่มดจะบอกเนี่ยนะคะ ข่าวล่าสุดเนี่ยก็คือว่าทางสสเอ่อทางสว Senate เนี่ยก็คือให้ร่างกฎหมาย BBB ตัวนี้ในส่วนของ Senate version เนี่ยนะคะให้กับคุณอลิซาเบธดูไปแล้ว คุณอลิซาเบธกำลังพิจารณาอยู่นะคะ ณตอนนี้ยังไม่มีการตัดสินใจใดๆออกมานะคะ เพราะว่าเขาจะต้องมีการเรียกว่าชั่งวัดน่ะแล้วก็มีการทดสอบทุกสิ่งทุกอย่างในในในตัวในตัวร่างกฎหมายเนี่ยนะคะ ว่าจะมีผลกระทบอย่างไรในเรื่องของอ่า budget หรืองบประมาณแผ่นดินเนี่ยนะคะอ่ะและอีกในส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะ มันจะเป็นในเรื่องของ Recapture Unused Visa หรือว่าการนำโควต้าของ Green Card ที่ไม่ได้ใช้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เนี่ยกลับมาใช้ใช่ไหมคะ พี่มดจะบอกว่าเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคมที่ผ่านมาในในในร่างกฎหมายเนี่ย BBB ที่ทางสวเนี่ยยื่นให้กับทางคุณอลิซาเบธดูเนี่ยนะคะ มันไม่มีในเรื่องของ Recapture Green Card นะคะ เธอดูแต่ในเรื่องของ Plan C ที่เกี่ยวกับ Parole ที่จะช่วยเหลือโรบินฮูดเท่านั้น ถามว่าในส่วนของ Recapture Unused Visa หรือการนำโควต้า Green Card ที่ไม่ได้ใช้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง กลับมาเนี่ยนะคะ มันยังมันเป็นอย่างไร มันจะมันจะผ่านหรือไม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะ ในส่วนนี้เนี่ยนะคะ ในส่วนของอร่างกฎหมาย BBB Senate version เนี่ยนะคะ เขายังคงรวมเจ้าตัว language ตัวนี้อยู่ในนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้ เขาไม่ได้เอาประเด็นนี้เนี่ยส่งไปให้กับทางคุณอลิซาเบธแมคโดนัลหรือว่า Senate Parliamentarian เนี่ยพิจารณานะคะ เพราะเขาเห็นว่ามันเป็น legal immigrant มันไม่ใช่ประเด็น มันไม่น่าจะมีปัญหานะคะ สิ่งที่เขาโฟกัสในตอนนี้ก็คือในเรื่องของ Plan C ก็คือ Parole ในการช่วยเหลือโรบินฮูดจำนวน เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านคน ให้มี work permit แล้วก็ให้มี protection ไม่ถูก deport ออกจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ คือเขาเน้นเรื่องนั้นเป็นหลัก แล้วสมมติว่าถ้าเกิดว่าเรื่อง Plan C เนี่ยมันผ่านไปได้เนี่ย ตัวอื่นเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหานะคะ ทีนี้ณตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้ว่าคุณอลิซาเบธแมคโดนัลล์เนี่ยเธอจะตัดสินใจอย่างไร หรืออในเรื่องของ Plan C เนี่ยนะคะ สมมุตินะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเธออนุมัติ Plan C ปุ๊บแล้วเนี่ย ขั้นตอนหลังจากนี้ก็คือทางสวเนี่ยนะคะเดโมแครตเนี่ยทั้ง ห้าสิบ คน เรียกว่า ห้าสิบ เสียงเนี่ยจะต้องโหวต yes นะคะบิลตัวนี้เนี่ยมันถึงจะผ่านออกมาเป็นกฎหมายใช้ได้จริงๆนะคะ ซึ่งในอาทิตย์หน้าเนี่ยเราน่าจะได้ข่าวความคืบหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ ว่าคุณอลิซาเบธเธอจะตัดสินใจอย่างไร แล้วก็ทางสวเนี่ยสามารถที่จะ ออกเรียกว่าร่างกฎหมายโหวตร่างกฎหมาย BBB ตัวนี้เนี่ยออกมาได้เมื่อไหร่ คือตามรายงานข่าวเนี่ยนะคะ เขาคาดการณ์ว่าเขาอยากจะผลักดันร่างกฎหมาย BBB ตัวนี้เนี่ยให้เสร็จสิ้นก่อนช่วงคริสต์มาสนะคะ อ่ะสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคริสต์มาสเนี่ยร่างกฎหมายตัวนี้ออกมาเสร็จสิ้นแล้วนะ แล้วก็ส่งไปให้สมมุติว่าส่งไปให้ ประธานาธิบดีโจไบเดนเซ็นนะคะ อันนั้นน่ะก็ถือว่าจะเป็นสิ้นสุด มันก็คือจะเป็นออกมาเป็นตัวกฎหมายใช้ได้จริงๆ แล้วสมมติว่าอ่ะสมมติว่า President Joe Biden เนี่ยเซ็นเซ็นร่างกฎหมาย BBB ตัวนี้วันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะคะ อ่ะมันก็จะมีผลใช้บังคับเนี่ยภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันหรือ หก เดือนนะคะ ถ้าพี่มดทราบข่าวเพิ่มเติมอย่างไรพี่มดจะมาอัปเดตให้ทุกคนทราบนะคะ ขอบคุณทุกยอดไลค์ ขอบคุณทุกยอดวิว แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะ โอเคนะคะทุกคนแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบาย